สวัสดีครับผมชื่อ jaonai นะฮะ ขอโทษที่เสาร์อาทิตย์ไม่ได้ลงคลิปนะฮะว่าผมพัก โอเค ผมมารีวิว Secret Agent ร่าง rework นะฮะ โอเค เริ่ม กด Z Spawn นะฮะ คุณสามารถ spawn สามตัวนี้ได้ ผมจะเลือก scope ตัวแรก เลือกตัวแบบ นี่มันเป็นการยิงนะฮะ กด F เป็นอย่างนี้ อ๋อ มันต้องกดดีว่ะ เขาจะเดินตามเราตลอดนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูทีนึง กด F อุ้ย กระสุนแรงจัด เป็น skill sniper มั้งฮะ โอเค skill ต่อไป Q นะฮะ Q อุ้ย ผมก็ปกติผมใช้แต่ Human โอเค กด G Special Ability ดูตัว G อันนี้กันนะฮะ อุ้ย เฮ้ยจัดอะ <coughs> ปกติไม่เคยใช้นะฮะตัวนี้ โอเค กด Z เก็บ ส่วน N นี้นะฮะ โจมตีได้ เริ่มจากการต่อยปกติ เป็นอย่างนี้ ส่วนระเบิด คุณก็เพิ่งเห็นได้นะฮะ กด Z spawn ตัวอะไรไม่รู้ อ่านไม่ออก แต่ที่แน่ๆเขาอย่างเท่เลย ขนาดผมยังไม่ได้ลอง skill F เลยนะ F F เปิดคือเสียง ต่อไป ต่อไปตัว Q Q ฮิวนะฮะ กด G กด G เป็นคลื่นเสียงเหรอ ไปจัดการมา แต่ตัวของเขาจะมีเสียงนะฮะ เฮ้ยตัว รอ skill อันนี้กด spacebar สองรอบนะฮะ ตัวต่อไปที่ผมเรียกคิวเมน โจมตีปกติ damage น้อยมาก กด F ถอดหัว ถือว่าก็ damage แรงอยู่ เขาสามารถควบคุม toilet ได้ด้วยนะฮะ ควบคุมได้นะคะ แต่ผมไม่ทัน เพราะฉะนั้นไม่รีวิว <laughs> กด G ก็เป็นอย่างนี้นะฮะ กดชิปเป็นอย่างนี้ กด spacebar สองรอบเป็นอย่างนี้ โอเคนะฮะ จบการรีวิว